สวัสดีครับ ผม bomyanapat นะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาสอนเซ็ตผมแบบไปเรียนไป everyday look อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้เพิ่งสระผมเสร็จใหม่ๆ ทิ้งให้แห้งปกติไม่ได้ไดร์ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็คือจะรีบอย่างนี้แล้วก็ตกลงมานะครับ ด้วยความที่ เส้นผมผมเนี่ยเป็นแบบตรงมากแล้วก็ค่อนข้างหนามันก็เลยตกๆนะครับ เวลาจะทำให้มันขึ้นหรือมี volume เนี่ยก็จะทำยากมากสำหรับทรงผมอันนี้นะครับ เวลาไปเรียนเนี่ยมันก็คือจะแบบโอ้โหปิดตาบังตาแทงตาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ทรงที่จะทำวันนี้เนี่ยก็จะทำให้ เปิดหน้าผากขึ้นแล้วก็ เรียกว่าอะไรแบบมองเห็นทางชัดขึ้นดีกว่าครับ โอเคครับ step แรกเนี่ยก็คือ เราจะไปทำให้ผมเปียกกันก่อนนะครับ 1 2 3โอเคนะครับ ผมก็ได้ไปทำการทำให้ผมมันเปียกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเอาน้ำใส่ ก็ถ้าเป็นเวลาปกติเนี่ยก็คือพออาบน้ำสระผมเสร็จแล้วก็มาทำเซ็ตผมอันนี้ได้เลยแต่เมื่อกี้ผมแห้งอยู่ก็เลยไปทำผมให้เปียกนะครับ สาเหตุที่ ก่อนจะเซ็ตผมเนี่ยเราจะต้องทำให้ผมเปียกก่อนก็คือ การทำให้ผมเปียกเนี่ยหรือสระผมเนี่ยมันทำให้ ผมมันคลายตัวคลายอะไรทุกอย่างนะครับ เหมือนเป็นการเคลียร์ canvas ผมนะครับทำให้แบบมันทำเป็นทรงอะไรก็ได้เลย ขั้นตอนแรกเนี่ยอุปกรณ์ที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือนี่ครับที่ไดร์ผมนะครับเหล็กที่เป่าผมนั่นแหละครับ อันนี้ก็ผมก็ขโมยของพี่สาวมานะครับ ก็ถ้าใครไม่มีก็ ไปขโมยคุณพ่อคุณแม่อะไรมาก็ได้เลยนะครับ โดยการเป่าผมตอนแรกเนี่ยเราจะเป่าให้มันตกลงมาก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นทรงที่ผมทำเนี่ยข้างๆมันจะลงมาข้างล่างนะครับ ผมจะไม่ได้เปิดเสยขึ้นไปทั้งหมดเลยโอเคครับ เราก็จะมาเป่าให้มันลงข้างล่างกันก่อน โอเคนะครับ พอ ด้านข้างหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยมันพอแห้งได้สัก 60% แล้วเราก็มาจัดการด้านหน้ากันนะครับ โดยด้านหน้าเนี่ยผมก็จะทำการเป่าขึ้นไปตรงที่มันจะเป็นแสกผมเดี๋ยวดู แบบนี้เลยครับ ของผมเนี่ยจะเป็นแสกด้านซ้ายของหน้านะครับ ก็คือจะ เนี่ยเป็นตรงนี้ผมจะเป่าไอ้ตรงที่มันเป็นแสกเลย สำหรับใครที่ผมตรงเกินหรือว่า ผมสั้นเกินนะครับ ยังหาแสกไม่ได้ก็รอผมยาวนิดนึง หรือไม่ก็ผมแนะนำเนี่ยพอสระผมเสร็จแล้วหรือทำผมเปียกเสร็จแล้วเนี่ยให้ปัดขึ้นไปทั้งหมดเลยครับ ปัดผมขึ้นไปทั้งหมดตั้งแต่ผมตอนที่มันยังเปียกอยู่ แล้วผมเนี่ยมันจะตกลงมาแล้วก็แยกเป็นแสกตามธรรมชาติของเราเอง เราไม่ต้องไป บังคับให้มันแสกอะไรยังไงเลยครับ พอเราดันขึ้นได้ที่เนี่ยเราก็อยากให้ volume ข้างหน้ามันเยอะใช่ไหม trick ของผมเนี่ยก็คือสำหรับคนจริงๆเนี่ยปกติแล้วผมจะใช้ ตัวนี้ครับเป็นหวีแบบม้วนขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูเหมือนกันว่าใช้ยังไงแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีหวีเนี่ย ทำอย่างนี้ได้เลยครับ จับผมขึ้นมานะครับ แล้วก็ ดันมันข้างหน้ามาข้างหน้านิดนึงให้มันเป็นแหกๆอย่างนี้เห็นไหมครับแล้วก็เป่าเลยครับ โดยการไดผมเนี่ยครับก็ให้คิดซะว่า ไอ้ที่ยิงออกมาเนี่ยไม่ใช่ลมครับแต่เป็นกาว ก็คือเราอยากให้ตรงไหนมันแข็งตรงไหนมันมีวอลลุ่มก็คือยิงความร้อนเข้าไปนะครับถ้าอยากให้มันอยู่นานๆก็คือยิงที่โคนผมอย่างนี้สมมติเราอยากให้ตรงข้างหน้าเนี่ยมันขึ้นมาแบบมีวอลลุ่มถูกไหมครับเราเป่าเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วเราต้องรอให้กาวแห้งครับเพราะฉะนั้นหลังเป่าเสร็จแล้วเนี่ยรอสัก3วินับ1 2 3ในใจแล้วค่อยปล่อย นี่ครับมันก็จะขึ้นมาเป็นวอลลุ่มอย่างนี้ แต่ถ้าแบบปกติที่ผมทำเนี่ยก็คือจะใช้ไอ้หวีตัวนี้นะครับอย่างนี้ เอาเข้าไปตรงที่แสกเลยนะครับแล้วก็หมุนมัน มันก็จะติดเข้ามาในหวีถูกแล้วนะครับ เราก็จะใช้ไดร์เป่าตามหวีแล้วก็ดึงขึ้นมาพร้อมกันนะครับอย่างนี้เลย อย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้มีความโค้งความอะไรมากขึ้น ไม่เหมือนมือนะครับหลังจากพอที่เราเน้นวอลลุ่มไปตรงที่เราแสกกันแล้วเนี่ยเราก็จะทำการแสกจริงๆแล้วครับปกติเนี่ยผมก็จะใช้หวี อย่างนี้ครับหวีแสกขโมยพี่สาวมาเหมือนกันครับสำหรับใครที่ไม่มีเนี่ยไม่เป็นไรก็คือใช้นิ้วได้ตามปกติเลยนะครับวิธีการแสกของผมเนี่ย ก็คือจะแสก ข้างในตาดำที่ชิดกับจมูกตรงกลางนะครับ อย่างนี้เลยทาบ ไปกับตาด้านในนะครับแล้วก็ปุ๊บแล้วก็แทงขึ้นไป ปุ๊บ ดึงขึ้นมา แล้วก็จะพอเห็นเป็นแสกนะครับ เห็นไหมเนี่ยครับ หรือถ้าใครไม่มีหวีก็คือใช้นิ้วอย่างนี้นะครับ เข้าไปตามแสก ปกติผมจะดูกระจกนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หลังจากเราได้แสกแล้วเนี่ยครับเราก็จะมาจัดการด้านข้างกันนะครับตอนนี้จะเห็นว่าด้านข้างมันไม่สมดุลกับด้านหน้าเท่าไหร่นะครับด้านหน้ามันแบบ วอลลุ่มขึ้นเยอะมากก็คือต่อไปเนี่ยก็จะใช้หวีนะครับ ปึ๊บแล้วก็ดันขึ้นมา คอนเซปต์เดิมเลยครับเหมือนการยิงกาวเราอยากให้มัน volume เยอะขึ้นเนี่ยก็ปึ๊บให้มันอยากให้มันค้างอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็คือจะยิงความร้อน ตามผมให้มันโค้งเหมือนกันแล้วก็ค้างไว้3วิแล้วก็ค่อยปล่อยนะครับอย่างนี้เลย1 2 3นี่ครับ มันก็จะเป็นโค้งอย่างนี้นะครับตามที่เราต้องการ เริ่มเป็นวอลลุ่มแล้วนะครับ ทำต่อไปนะครับ เมื่อกี้ทำตรงกลางไปแล้วเดี๋ยวเลื่อนมาด้านหลังบ้างนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นผลของการใช้หวีนะครับมันก็จะแบบโค้งมาแต่สำหรับใครที่ไม่มีหวีแบบไอ้หวีม้วนอย่างนี้นะครับก็คือสามารถใช้ได้มือได้เหมือนกันนะครับก็คือจะทำอย่างนี้ครับ ให้เอามือ จับอย่างนี้ไว้นะครับ ดึงแล้วก็ดันขึ้นมาด้านหน้าให้มัน พองขึ้นมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับเอาใหม่นะครับ มือจับแล้วก็ดันขึ้นมา ก็จะได้เอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะแบบตรงกว่าไอ้นี้หน่อยอันนี้ก็จะมีความโค้งความ volume อะไรมากกว่าเดิมนะครับโอเคพอด้านนี้เสร็จแล้วเนี่ยครับด้านนี้มันยัง แบนอยู่ใช่ไหมครับมันจะไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ก็เรามาจัดการด้านนี้กันเลยครับ เหมือนเดิมเลยครับแต่ด้านนี้เนี่ยด้านที่มันเป็น ใหญ่ๆเอ้ย ด้านที่มันยาวกว่านะครับก็คือดันตรงกลางก่อนเราจัดการตรงที่ใกล้กับแสกมากที่สุดก่อน ดันขึ้นมาเลยครับ ก็จะเป็นพองๆอย่างนี้นะครับคอนเซปต์เดิมเลยครับเป่าเข้าไป เหมือนเดิมนะครับพอเราได้ลอนตรงกลางแล้วเนี่ยเราจะมาทำเป็น คลื่นตรงนี้บ้างครับก็คือเหมือนเดิมเลยครับดันขึ้นมาแต่ว่าเป็นตรงกลางแทน โอเคนะครับ พอปัดปุ๊บเห็นไหมครับมันจะเป็น ตามที่เราต้องการโอเคครับพอได้ ไอ้สองตรงนี้แล้วเนี่ย เราอย่าลืมครับผมลืมบ่อยมากก็คือด้านหลังนั่นเองครับไม่งั้นมันจะ แบนอย่างนี้นะครับให้ดูนี่มันจะแบนอย่างนี้แล้วก็ทำเหมือนกับข้างๆทั้งสองฝั่งเลยครับก็คือ ดันขึ้นมาจากด้านหลังแล้วก็ให้มันพองๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เป่า ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดมันยังไม่ขึ้นเนี่ยก็คือให้จับอย่างนี้นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ยิงไปที่โคนครับ อย่างนี้นะครับก็จะ เยี่ยมขึ้นครับแต่อย่างที่เห็นนะครับฝั่งนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคแหละแต่ว่าอันเนี้ยมัน แบนไปนิดนึง วิธีที่เราแก้มันได้เนี่ยก็คือ จับอย่างนี้ครับให้นึกว่ามันเป็น3ส่วนนะครับ1ส่วน2ส่วน3ส่วนเราหยิบส่วนตรงกลางขึ้นมาครับ แล้วก็เป่าไปที่โคนอย่างนี้เลยครับ โอเคนะครับ จริงๆเนี่ยวันปกติก็คือเป่าแค่นี้เนี่ยไปเรียนได้แล้วนะครับแบบเพราะว่าเราไปเรียนห้องแอร์เราแบบไปนั่งเฉยๆอะไรเงี้ยผมก็ยังอยู่ได้อยู่ทรงอย่างนี้นะครับแล้วไม่ได้ใช้อะไรเลยครับแค่เป่าผมเฉยๆเลยแต่ว่าวันไหนเนี่ยที่ต้องเดินออกไปข้างนอกหรือว่ามันจะแบบลมพัดลมปลิวอะไรเงี้ยก็คือจะ นี่ใช้อันนี้เลยครับ wax นะครับปกติผมก็จะใช้อันเนี้ยของ Gatsby สีชมพู Moving Rubber นะครับไม่ได้สปอนเซอร์นะ <laughs> พอหลังเป่าเสร็จก็คือใส่ wax เลยโดยการใส่ wax นะครับหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่ายิ่งใส่เยอะเนี่ยมันยิ่งแบบโหทำให้มันอยู่ทรงทำให้มันอะไรใช่ไหมครับแต่ว่าไม่จริงครับเวลาใช้ wax เนี่ยให้ใช้ ผมใช้แค่แบบแค่นี้เองนะครับ แค่นี้เพราะว่ายิ่ง wax เยอะเนี่ยมันยิ่งทำให้ผมเราหนักผมเราหนักปุ๊บมันก็จะตกมันก็จะลีบมันก็จะทำอะไรอย่างนี้นะครับก็คือใช้แต่พอประมาณแต่ใช้น้อยไปมันก็ไม่อยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็คือใช้ปานกลางเอาที่แบบแต่ไม่ต้องเยอะมากโดยวิธีการใช้เนี่ยก็คืออย่างแรกนะครับต้อง เอามาถูกับมือก่อนครับเพราะว่าแว็กซ์อะไรพวกนี้เนี่ยมันต้องการความร้อนความอุ่นให้มัน ทำงานได้นะครับแล้วเราก็ ปาดที่แสกไปก่อนครับปุ๊บ แล้วก็เข้าโคนครับ เราเน้นทาโคนนะครับเราอย่าไปเน้นทาด้านบน อย่างนี้นะครับ พอเราใส่ไปหมดแล้วเนี่ย เอาอีกสักล็อตหนึ่งครับเพิ่มที่โคนเพิ่มตรงที่เราต้องการเน้นให้มันอยู่นะครับอย่าลืมถูกับมือให้มันอุ่นครับ ส่วนที่เราต้องการเน้นเนี่ยก็คือพวกข้างหน้าอย่างนี้นะครับพวกข้างหน้าที่มันจะตกบ่อยๆหรือตรงที่เราต้องการให้มันตั้งก็คือตรงแสกนี่เองครับมันจะแบนไป อย่างนี้นะครับแต่อย่าลืมไปนะครับว่าอย่าใส่เยอะเด็ดขาดนะครับยิ่งใส่เยอะเนี่ยมันจะยิ่ง แบนมันจะยิ่งตกนะครับเพราะผมมันหนักส่วนข้างหลังเนี่ยวิธีการใส่แว็กที่ดีที่สุดนะครับจากประสบการณ์ผมก็คือ ฟึบอย่างนี้ครับแล้วก็กำไว้เลยกำให้มัน เข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้เลย แค่นี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับการใส่แว็กแต่หลายคนอาจจะยังไม่พอใจครับ <laughs> แบบใส่แว็กพี่ครับใส่แว็กมันก็ยังไม่อยู่ทรงมันก็ยังล้มอยู่ดีก็คือ เราทางออกสุดท้ายแล้วครับก็คือนี่เลยครับสเปรย์ฉีดผมนั่นเองแต่ว่าข้อควรระวังของสเปรย์ฉีดผมเนี่ยก็คือต้องพอใจกับทรงผมที่มีอยู่ตอนนี้ก่อนนะครับไม่งั้นมันก็คือจะอยู่ทรงนั้นไปตลอดเลย แล้วก็เวลาฉีดสเปรย์เนี่ยห้ามไปจัดทรงมันซ้ำแล้วนะครับไม่งั้นมันจะเป็นขุยเป็นอะไรออกมาเป็นขาวๆนะครับ ส่วนของผมนี่ตอนนี้ก็ค่อนข้างพอใจแล้วเดี๋ยวก็จะ ฉีดสเปรย์ให้ดูแล้วกันนะครับว่า มันฉีดยังไงโอเคครับพอเช็คว่าพอใจกับทรงผมแล้วเนี่ยแล้วก็เขย่าเลยครับ เขย่านะครับ แล้วก็ นี่ครับ หนึ่งช่วงแขนแล้วก็ฉีด อย่างนี้นะครับ อย่าฉีดเน้นย้ำอย่าฉีดเยอะเกินไปนะครับ ให้ฉีดแบบเป็นละออง นี่นะครับ แล้วข้างหน้าบังหน่อยครับ เดี๋ยวมันสิวขึ้นนะครับ แล้วก็เน้นพวกจุดเดิมๆที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือพวกตรงแสกแล้วก็ตรงข้างหน้านะครับ อย่าลืมนะครับว่าพอ ฉีดไปแล้วเนี่ยผมไม่จับอีกแล้วนะครับ ห้ามจับเด็ดขาดไม่งั้น พอมันเริ่มแข็งแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นขุยๆนะครับถ้าเกิดเราไปจับมันตอนเพิ่งสเปรย์เสร็จ ก็คือประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดยังมีแบบพวกผมที่มันเด้งผมที่มันอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถนี่ครับเป็นเทคนิคพิเศษก็คืออย่างนี้ ฉีดเข้าไปที่มือนิดเดียวพอครับ แล้วก็ ปาดตามไรผมนะครับ ไม่ให้มันเด้งไม่ให้มันอะไรขึ้นมานะครับ อย่างนี้เลย อ่ะ โอเคครับก็แค่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมแบบ everyday look นะครับ ส่วนแบบจริงๆ ทุกวันธรรมดาเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่แว็กไม่ได้ใส่สเปรย์อะไรครับ ก็คือไดร์ผมแบบที่สอนไปตอนแรกก็เรียบร้อยอยู่ทรงแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้หรือว่าอยากติดตามต่อไปเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ